สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยมาแล้วนะคะ เจอกันทุกวันค่ะ มาดูกันเป็นแนวทางนะคะ ดวงของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ คลิปนี้ประจำวันพุธที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้ด้วยนะคะ นำไปเสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆในแต่ละวัน สีมงคลประจำวันนี้ค่ะ ต้องการเสริมดวงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใช้สีเหลืองต้องการเสริมดวงเรื่องของการงานความสำเร็จต่างๆนะคะ แนะนำใช้สีส้มเป็นหลัก ต้องการเสริมดวงเรื่องของการเงินนะคะ ใช้สีดำกับสีเทาหลีกเลี่ยงสีชมพูในวันนี้นะคะ มาที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อืม ดีค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคของคุณนะคะ วันนี้ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ นะคะ ทีนี้ในส่วนของเรื่องของการงานเนี่ย วันนี้อาจจะต้องพยายามผลักดันตัวเองหน่อยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์คุณค่อนข้างที่จะทำตามใจตัวเองนะคะ เอาความรู้สึก เอาความพอใจของตัวเองเป็นหลัก คือถ้าฉันพอใจจะทำฉันก็ทำ ถ้าฉันไม่พอใจ ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะทำอย่างอื่น อยากจะคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ วางแผนหาเรื่องไปกินของอร่อยอร่อยนู่นนี่นั่น มันก็เลยทำให้สมาธิเราไม่ดีเท่าไหร่ ก็คือเราเรารู้สึกว่าเอออยากทำก็ทำไงนะคะ แต่ว่ากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหาไหมไม่มีนะคะ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังออกไปในทิศทางที่ราบรื่น คุณเองคุณก็พออกพอใจ แต่ถ้าเราใส่ความตั้งใจ ใส่ความกระตือรือร้น ความเอาจริงเอาจังมากขึ้นหน่อยนะ ขยันมากขึ้นหน่อย ทุกอย่างก็จะดีกว่านี้นะคะ การเงินยังไปได้ดีนะคะ เงินมาจากการทำงานนะ มาจากความทุ่มเท มาจากความขยันอดทนทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วเงินคุณจะมั่นคงจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้ดี ความรักค่ะ คนโสดมีโอกาสใหม่ๆนะ อาจจะมาในทางสายงานหรือมาจากช่วงที่คุณเหมือนกับว่าเออออกงานไปงานนะคะ สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาดังนั้นนะคะ วันนี้นะแต่งสวยแต่งหล่อนะคะ ออกจากบ้านเตรียมพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ คนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุย ต้องมีการปรับค่ะนะไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาบ่งบอกถึงว่าในความสัมพันธ์ของคุณ คุณต้องพยายามผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าละ ทำเหมือนเดิมไม่ได้ จะทำแบบเดิมซ้ำซากไปเรื่อยๆ ไม่ได้นะคะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะ จากที่เคยคุยกันแบบนี้ก็ต้องเอ่อเอ่อคุยให้หวานขึ้น โรแมนติกขึ้นนะ มีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างนะคะ เพื่อทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มัน มันเคลื่อนต่อไปได้นะคะ แต่ก็ถือว่ารักกันดีอยู่นะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ สามห้าสาม สามห้าสาม นะคะ ในเรื่องของการงานวันนี้สบายอกสบายใจนะคะ ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างกับหุ้นส่วนกับเพื่อนร่วมงานบรรยากาศการทำงานดูดีมาก ไปติดต่อประสานงานพูดคุยนะคะ กับใครก็ก็ทุกอย่างมันก็ดูราบรื่นนะคะ เป็นที่พออกพอใจ เรียกได้ว่าทำงานอย่างมีความสุขทำอะไรก็ดีนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ถึงจะมีปัญหาบ้างแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณคุณก็พอใจกับสถานการณ์คุณรับมือได้ การเงินเนี่ย หนักหน่อยค่อนข้างกังวลใจนะอาจจะแบบว่าเออรายจ่ายเยอะทำให้คุณรู้สึกว่าเออทำไมอันนั้นก็ต้องจ่ายทำไมอันนี้ก็ต้องจ่ายก็ต้องพยายามที่จะ วางแผนการเงินให้รัดกุมมากกว่านี้เรื่องของอนาคตนะคะมันอยู่ที่การวางแผนของเราดังนั้นถ้าเราต้องการว่าเออมันจะใช้จ่ายได้สบายใจหน่อยเราก็ต้องเตรียมเงินสำรองเอาไว้นะคะมีการวางแผนการเงินที่รัดกุมแล้วก็พยายามทำตามนั้นนะคะไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะ ในส่วนของความรักนะคะ คนโสดนะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเนาะบางทีอาจจะมีคนคุยนะคนในที่ทำงานที่เราไปติดต่อประสานงานหรือบางทีช่วงที่ไปอบรมสัมมนาอะไรก็มีการเออแลกเบอร์แลกไลน์กันนะคะก็มีการเริ่มต้นพูดคุยหรืออาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อนะแนะนำให้รู้จักกันแต่ว่าสำหรับคนเกิดวันจันทร์เองคุณ คุณก็ต้องดูไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> คุณยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเออจะตกลงปรงใจนะยังต้องเรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆแต่ไม่เริ่มมีการพูดคุยแล้วนะคะ ในส่วนของคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยค่ะ วันนี้นะคะถ้าสมมติว่าคุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องน้อยอกน้อยใจต้องพูดต้องคุยนะคะเป็นวันที่เหมาะสำหรับคุณกับแฟนคุณจะพูดคุยปรึกษาหารือนะคะ คุยกันวางแผนกันในเรื่องของอนาคต มันจะดีนะคะคุยกันเข้าอกเข้าใจเปิดใจคุยกันจะฟังกันและกันไม่ทะเลาะนะคะวันนี้เป็นวันที่เหมาะมากมีปัญหาอะไรคุยกันนะคะในวันนี้ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้า ในเรื่องของการงานวันนี้ทุ่มเทมากคนเกิดวันอังคารคุณจะเอาจริงเอาจังทุ่มเทแล้วก็คาดหวังกับเรื่องงานมากและถามว่ามันเป็นอย่างที่หวังไหมมันไม่เป็นอย่างที่หวังค่ะอันนี้ต้องควบคุมอารมณ์คุณให้ดีนะคะบางทีเราจะมีความหงุดหงิดจะมีเหวี่ยงมีวีนคือพอคุณคาดหวังแล้วคุณลุ่มหลงคุณคุณทำอย่างเอาจริงเอาจังนะคือในตัวคุณอ่ะคุณทำเต็มที่อยู่แล้ว แต่บางทีกับคนรอบข้างอ้าวเขาไม่ได้กระตือรือร้นเหมือนเรา เขาไม่ได้ทุ่มเทเหมือนเรา แล้วมันอาจจะทำให้ผลงานออกมาไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง มันก็จะมีอาการแบบเออบางทีหงุดหงิดโมโห อาจจะใส่คนรอบข้างนะคะ อันนี้ต้องพยายามควบคุมให้ได้นะ ไม่มีใครทำอะไรถูกใจเราทุกอย่าง หรือบางทีเราทำเต็มที่แล้ว เราทำดีที่สุดแล้ว บางทีผลลัพธ์มันอาจจะมีความล่าช้า มันอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่น ก็ต้องพยายามปล่อยวาง แล้วก็คิดว่าโอเคล่ะ ไม่มีอะไรมันสูญเปล่านะคะ วันนี้ยังไม่สำเร็จวันต่อไปก็ต้องสำเร็จ เพราะฉะนั้นนะคะ หลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือปัญหากับคนรอบข้าง หลีกเลี่ยงการใส่อารมณ์ที่มากเกินไป อาจจะต้องลดความคาดหวังเราลงนะคะ ปล่อยสบายๆบ้างนะ ในเรื่องของการเงินก็ยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะมีเรื่องที่จะต้องรอคอยนะ เงินที่รอก็อาจจะต้องรอต่อไป หรือบางทีคาดหวังว่าวันนี้เงินจะได้เท่านี้ เงินจะได้ตอนนี้มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราหวัง ดังนั้นก็ต้องพยายามที่จะหาแผนสำรองเอาไว้ว่าเออถ้าเงินตัวนี้ยังไม่มาเราจะใช้เงินตรงไหนนู่นนี่นั่นนะคะ วางแผนเอาไว้นะ มันบ่งบอกถึงว่าบางทีเราก็ต้องอดทนหน่อย <laughs> ความรักก็ดีนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะพูดคุยกับใครบางคน มีใครบางคนมาทำให้เรารู้สึกดี ได้คุยแล้วมีความสุขสบายใจ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ เรียกได้ว่าบางทีมีเพื่อนคุยที่ถูกใจถูกคอนะ ก็มีก็ก็ต้องคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ รู้สึกดีวันนี้ ส่วนคนที่มีแฟนก็ถือว่ารักกันดีนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหากันมาก่อนหน้า รู้สึกว่าเออไม่สบายใจไม่เข้าใจกันนะ วันนี้ก็จะสบายใจมากขึ้นพูดคุยกันดีนะคะ ไม่ได้มีการใช้อารมณ์อะไรนะคะ สามารถที่จะควบคุมได้นะ ก็ถือว่าวันนี้ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ สี่หนึ่งสี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งสี่หนึ่งเก้า การงานวันนี้ค่อนข้างนิ่งนะก็ต้องเป็นวันของการประคับประคอง สิ่งไหนที่เราทำเป็นประจำก็ทำต่อไปก่อน อย่าเพิ่งไปคิดว่าเออฉันจะทำโน่นใหม่ ฉันจะทำอันนี้ดีไหม ทำในสิ่งที่เราทำต่อเนื่องทุกวันไปก่อนนะคะ มันเป็นวันของการประคองตัว แต่มันก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าบางท่านบอกว่าเออกลัวความไม่แน่นอนจังเลย รู้สึกว่าไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง คุณยังสามารถที่จะเก็บงานที่คุณทำไว้อยู่ได้นะคะเรียกได้ว่าเอ่อไม่ตกงานง่ายๆหรอก <laughs> ไม่ต้องกังวลใจนะ คนเกิดวันพุธยังมั่นคงดีอยู่นะคะ ประคองไว้ให้เต็มที่ เรื่องของการเงิน ยังไม่นิ่ง แล้วก็ยังคาดเดาอนาคตได้ได้ลำบาก ฝากคนเกิดวันพุธว่าควบคุมการใช้การจ่าย ควบคุมการเงิน วางแผนการเงินให้ดี มันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะ บางทีเรามีการมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มันยังไม่โอเคนะคะ ก็ต้องพยายามที่จะวางแผนให้ดีนะคะ ประหยัดได้ก็ประหยัดก่อนดีกว่าเนาะ อนาคตไม่แน่ไม่นอน ในเรื่องของความรักก็ดี คนโสดมีโอกาสที่จะเจอใครบางคนนะคะ ช่วงที่คุณเดินทางไม่ว่าจะเดินทางเที่ยวหรือเดินทางทำงาน มีโอกาสจะเจอคนถูกใจนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นพูดคุย เรียกได้ว่าความโสดของคุณเนี่ยมีสะเทือนนะคะวันนี้ <laughs> มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดี มีชีวิตชีวา ทุกอย่างออกแนวสมหวังนะคะ แอบเล็งใครอยู่วันนี้จะได้พูดได้คุยนะ ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้น คนมีแฟนก็เช่นเดียวกันนะคะ ทะเลาะกันมาก็จะได้ปรับความเข้าใจ หรือบางทีถ้าใครคิดว่า เอ่อ ความสัมพันธ์มันมีปัญหาฉันจะอะไรยังไงดี วันนี้ทุกอย่างจะชัดเจน แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณพออกพอใจ คุณจะรู้ว่าความสัมพันธ์คุณจะไปในทิศทางไหน ท่านที่รักกันมาดีอาจจะได้พูดคุยกันเรื่องของอนาคตมั่นหมายแต่งงานการสร้างครอบครัวมีลูกมีเต้ากันไปนะคะ ทุกอย่างมันดีมันสดชื่นมีความสุขนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง เอ่อ หนึ่งก็มาเยอะเนาะ <laughs> หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง การงาน วันนี้การงานทุ่มเทนะคะ ไม่มีเวลาสำหรับเรื่องอื่นนะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คุณทุ่มเททำงานนะ อาจจะมีเรื่องต้องจัดการในแก้ปัญหาในเรื่องของการงานนะ ซึ่งต้องใช้เหตุใช้ผลเป็นหลักนะคะ คุณเองคุณต้องมีความยุติธรรม แล้วก็ต้องทุ่มเทให้มากด้วยนะ บางทีอาจจะมีเรื่องต้องไปติดต่อสถานที่ราชการนู่นนี่นั่นหน่อยนะคะ ก็ทุกอย่างก็มีแนวโน้มว่ามันก็จะราบรื่นนะคะ สมเหตุสมผลนะคะ เรียกได้ว่าถ้าขยันทุกอย่างก็ไปได้ด้วยดีนะ วางแผนดี วางแผนละเอียดรอบคอบ ทุกอย่างก็จะผ่านได้ด้วยดี อาจจะต้องเน้นในเรื่องของความถูกต้องแม่นยำนะคะ ดูเอกสารให้ละเอียดนิดนึงนะคะ คือทุกอย่างอะเน้นที่ความละเอียดรอบคอบของคุณแล้ว แล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ การเงินคล่องตัวดีค่ะ มีใช้มีจ่ายนะคะ ใช้จ่ายก็เกี่ยวกับครอบครัวลูกหลานบริวารพ่อแม่เนาะ ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาค่ะ วันนี้สบายใจ สบายใจที่ได้ใช้เงินนะคะ ความรักก็ดีเช่นเดียวกัน คนโสดนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ มีคนใหม่ๆนะคะ เข้ามาพูดเข้ามาคุย แต่ถามว่าแล้วความรู้สึกคุณล่ะ คุณยังชอบที่จะอยู่แบบนี้ คุณรู้สึกว่า เออ ฉันทำงานนะ ฉันมีเป้าหมายในชีวิตส่วนตัวของฉัน ฉันอยู่คนเดียว ฉันก็มีความสุขนะ มีเวลาทำงานเต็มที่ไม่ต้องไปสนใจใครนะ มีเวลาให้กับครอบครัวนะคะ อยากไปเจอพ่อแม่ตอนไหนดูแลเขาดูแล อยู่กับครอบครัวคุณก็มีความสุข อยู่คนเดียวคุณก็มีความสุข ดังนั้นวันนี้คุณไม่ได้ถวิลหาอะไรเลย มีคนคุยก็คุย ไม่มีฉันก็มีความสุขของฉันดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่ที่คุณวางเป้าหมายในชีวิตของคุณได้นิ่งและก็ชัดเจนมาก คนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่ตกลงกันในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานนะคะ บางทีบางท่านนะคะ เออวันนี้แหละเป็นวันฤกษ์ดีนะย้ายเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกันสักทีนะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นว่าต้องวางแผนแต่งงาน เพราะบางทีคุณกับแฟนคุณบางทีคำว่าแต่งงานเนี่ยบางทีมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่บางทีอาจจะไม่จำเป็นนะ ครอบครัวเรารับรู้ ครอบครัวเขารับรู้นะคะ แเน้นที่ความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกันมากกว่า วันนี้ทุกอย่างชื่นมื่นดีค่ะ อืม คนเกิดวันศุกร์ค่ะ <coughs> เลขนำโชคของคนเกิดวันศุกร์นะคะ เจ็ดสี่ค่ะ เจ็ดสี่ การงานวันนี้เหนื่อยนะ คนเกิดวันศุกร์เด่นในเรื่องของการเดินทางนะคะ วันนี้นะ ไพ่เดินทางเด่นมาก เหนื่อยนะ แต่ว่ามันจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะต้องใช้ความอดทน ใช้ความทุ่มเท ความไม่ยอมแพ้นะคะ อาจจะเดินทางเรื่องงานหรือเดินทางติดต่อประสานงานอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็ถือว่าเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จเพราะความเป็นนักสู้ของคุณด้วย อุปสรรคนู่นนี่นั่นก็มีมาบ้างนะคะ วันนี้แต่ก็ถือว่าทุกอย่างก็จัดการได้ <laughs> แต่เหนื่อยแค่นั้นเองนะ การเงินก็ยังมีค่าใช้จ่ายนะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ ค่าใช้จ่ายเรื่องของการงาน แต่ว่ามันก็มีปัญหาบ้าง แต่ว่ามันไม่ใช่อะไรที่จะทำคุณ คุณไม่เดือดร้อนน่ะ ก็เงินมาจากการทำงาน ก็ในเมื่อเราก็ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเงินมันก็ต้องมีใช้เนาะ <laughs> ไม่เดือดร้อนค่ะ ความรักนะ คนโสด อืม น่าจะเจอคนถูกใจนะคะ ไพ่บุคคลขึ้นมาเยอะ นั่นหมายความว่าวันนี้คุณต้องพบเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ สเปคเลยนะคะ แต่ก็ต้องดูท่าทีกันต่อไปนะ เพราะบางที เอ่อ ในชีวิตคุณ คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าวันนี้เรื่องงานมาเป็นหลักนะ มาเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนคนที่คุณถูกใจ คุณรู้สึกว่าชอบ คุณรู้สึกว่าใช่ ท่าทีเขาก็ ก็ยังดูนิ่งๆเนาะ <laughs> ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจว่าตกลงคนคนนี้เขารู้สึกดี เขารู้สึกพิเศษกับเราหรือเปล่านะ ก็ต้องดูท่าทีกันต่อไปนะคะ ส่วนคนมีแฟนเนี่ย ทำแต่งานนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ใครคนใดคนหนึ่งพยายามที่จะควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ให้ เอ่อ อยู่ในอยู่กับร่องกับรอยนะคะ บางท่านผู้หญิงวันศุกร์บางท่านก็รู้สึกว่าแฟนจู้จี้จุกจิกกับเราจังเลย พยายามจะสั่งหรือบางทีอาจจะไม่เรื่องหึงหวงนะคะ แต่ว่าทับก็ถือว่าความสัมพันธ์ก็ดีก็มั่นคงอยู่ ก็พยายามเข้าอกเข้าใจกันนะคะ พยายามทุกสิ่งทุกอย่างทำให้มันอยู่ อยู่กับความพอดี ทำงานนะคะ ทำงานเยอะก็จริงไม่ว่าเราหรือแฟนเรา แต่ก็ต้องมีเวลาให้กัน มีความ เอ่อ แสดงความห่วงใย ความอ่อนหวาน ความโรแมนติกบ้าง อย่าให้มันนิ่งจนเกินไปนะ นิ่งคือมั่นคงก็ ก็ดีนะคะ แต่ว่าบางทีมันเหมือนกับคนที่เป็นเหมือนเดิม ความสัมพันธ์เหมือนเดิม ทำแต่งาน พูดกันน้อย ไม่มีหวาน ไม่มีเซอร์ไพรส์เลย อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันจืดชืดเกินไปนะคะ ปรับได้ก็ปรับ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้า คนเกิดวันเสาร์ในเรื่องของ เอ่อ การงานถือว่าวันนี้ดีมากนะคะ เอ่อ ค้าขายก็ดี ทำอะไรก็ดี เป็นไพ่ของความสำเร็จ ความมั่นคง ชัยชนะ สิ่งที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรู้สึกว่าคุณพอใจมากนะคะ คือทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็สำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้ การงานนะสมใจทุกอย่างนะคะสมใจทุกอย่างคุณจะรู้สึกว่าเออชื่นมื่นมีความสุขมีความสำเร็จฉันโอเคนะคะในเรื่องของการเงินก็ถือว่าเอาตัวรอดได้นะคุณจะใช้จ่ายแต่น้อยแหละวันนี้วันนี้ใช้ไม่เยอะเพราะเรารู้สึกว่าเออฉันไม่อยากจะใช้เงินฉันอยากจะเก็บเอาไว้คุณไม่สนใจในเรื่องการใช้จ่ายนะคะคุณมีการวางแผนที่ดีเนาะก็อยู่แบบสันโดษสมถะไม่ค่อยใช้เงินค่ะวันนี้เรื่องของความรักไม่ได้ดั่งใจเท่าสักเท่าไหร่นะคะคนโสดก็เอ่อ แอบรักใครชอบใครก็ได้แต่ส่องอยู่นั่นแหละเนาะ <laughs> มันก็ยังนิ่งๆนะไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่นะคะหรือบางทีคนบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกดีๆกับใครบางคนอยู่นะซึ่งมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่วันนี้ก็สรุปความรักก็ไม่ได้ทำให้มีความสุขใจนะมีทำให้เราแบบว่าเออหงุดหงิดไม่พอใจบ้าง ส่วนคนมีแฟนต้องระวังนะปัญหาการงอนปัญหาการไม่เข้าใจกันปัญหาที่ใครบางคนเอาแต่ใจใครบางคนแบบเออหาเรื่องทำตัวเป็นแบบว่าเด็กๆพูดไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลนะคะหาเรื่องงอนงอนแบบไม่มีเหตุผลแล้วก็มีเรื่องแบบว่าเอออาจจะมีปากเสียงกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะใครบางคนอาจจะเอาแต่ใจแล้วก็ไม่ยอมฟังเหตุผลอะไรอันนี้ต้องพยายามอย่าให้มันบานปลายนะคะก็ควบคุมคำพูดคำจาควบคุมอารมณ์ด้วยเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันดีแล้วก็มั่นคงเหมือนเดิมนะคะฝากไว้ค่ะดวงประจำวันพุธที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีสำหรับทุกท่านเลยนะคะรับมือให้ดีด้วยพรุ่งนี้กลับมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ